ด้วย เหินฟ้าถ้าร้องจนแนนตื่นมาได้แปลว่าได้เกรด A นะ แต่ถ้าแนนยังหลับไปเลย แปลว่าได้ F
แนนจำได้เปล่าที่เราเคยทำเอ็กซ์ไซส์กันแล้วเราหัวเราะแล้วทำให้เพลงเหินฟ้าทั้งเพลงเจ๊งไปเลยเพราะเวลาไม่ทัน อ่ะ สมาธิ
ดูนอนดีกว่า
โอเค เอาแนนออกมา
พี่เปลี่ยนใจ เดี๋ยวพี่เล่นเอง ไปดู
ขอมา
เท้าไม่สุภาพมาก อ่ะ
จากชีวิตคงไม่มีใครคนหนึ่งได้รู้ได้ซึ้งได้เข้าใจในความรัก เมื่อเธอได้เดินเข้ามา จากชีวิตคงไม่มีใครคนหนึ่งได้รู้ได้ซึ้งและมีค่า และรู้ว่าต้องอยู่ เพื่อใคร แค่มีเธอคนเดียวอะไรอะไรฉันก็ไม่ต้องการแค่มีเธอเท่านั้นวันเวลาจากนี้ก็มีความหมาย
เดียวก็เปลี่ยนโลกนี้ไป ทั้งใบ และเปลี่ยนหัวใจฉันไป ตลอดกาลไม่ว่าจะนานเท่าไร รักเราจะไม่มีวันตาย ไม่ว่านานเท่าไร หัวใจจะผูกกันไว้
ไม่ว่านานเท่าไร แม้จนวันสิ้นลมหายใจ จะรักเธอคนเดียว ได้ยินไหม ว่ารักเธอไปตลอดกาล
โอเคนะ
ไม่ตื่นอะ
โอเคตื่นไหม
เสียงเชื่อ เสียงเชื่อแต่ไม่รู้ว่า
โอเค แค่ระวังอย่างเดียวตรงที่ว่า
ยังกำมือไหม
เราเป็นคนตาเล็ก แต่ว่าการกำมือมันมีพลังอะไอ้รอบนี้มันไม่ใช่กำเพราะต้องกำแต่มันกำแบบเจ็บปวดหรืออะไรมันดูมีความหมายกว่าแล้วก็กำอยู่ครั้งเดียวโอเค แค่ระวัง
เสียงเชื่อแต่หลีตาใช่ไหม
ตาเขา ตาเขาหลีจนพยายามที่จะมองให้เห็นว่าแบบรู้สึกอะไรข้างในมากเลย
อ๋อครับ
อันนี้ไม่ได้บอกว่าให้แก้แล้วต้องไปนั่งคิดถึงมันแต่แค่ถ้ารู้บางทีร่างกายมันตอบสนองต่างกันแค่นั้นเองที่เหลือโอเคไม่ต้องคิดมาก
แล้วก็พี่เล่นให้เพราะพี่รู้ว่าพอเป็นเพื่อนปุ๊บเราแซวกัน แล้วความเชื่อของเราอ่ะมันไม่เท่ากับแบบสังเกตเวลาเราเล่นกับคนที่ เขาให้จริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เขาขึ้นไปเราต้องคิดให้ได้ว่า
ครับ
มันมีคนนอนอยู่หรือถ้าไม่มีแม่งยังไงก็หาไม่เห็นเปลี่ยนเป็นว่าอย่าให้เขากลับมาอยู่ตรงเนี้ย
โอเคครับ
เนาะ
จำความรู้สึกนี้ให้ได้แล้วเอาไปใช้
ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
จ้ามาคนต่อไป